ใครอยากได้เมียต้องมาหาบข้าวให้เป็นนะครับใครได้เมียบ้านนี้นะครับ <laughs> ผู้บ่าวเพิ่นก็มาหาบซอยนะครับ ผู้สาวผู้ใดมักก็มาเบิ่งไว้นะครับ <laughs> มาพิจารณาเพิ่นดุเทเด้อ <laughs> สวัสดีครับมื้อนี้นะครับ มาเบิ่งการทำนานะครับ แบบแบบยุคโบราณนะครับ หาบเอานะครับ มาเบิ่งนะครับสิเป็นจั่งใดนะครับบ่ได้ใช้รถใช้หยังคือเพิ่นนะครับ หาบเอา การทำนาสิลำบากส่ำใดนะครับ นี่ครับมัดข้าวนะครับ เกี่ยวแล้วก็สิเป็นมัดแบบนี้นะครับ ใส่ตอกมัด มันมีน้ำนะครับ ต้องได้หาบ นี่แหละครับ ตอนเพิ่นเกี่ยวเพิ่นก็สิวางไว้แบบนี้นะครับ อันนี้ อันนี้คือพาดข้าวครับ บ้านผมฮ้องพาดข้าวนะครับ บางคนก็ใส่สี่กำนะครับ บางคนก็ใส่ห้านะครับ นี่ครับ นี่ครับ เกี่ยวแล้วแบบนี้นะครับ แล้วก็เราก็เอาตอกมามัดนะครับ มามัดเป็นมัดเป็นมัดนะครับ การทำนานะครับลำบากเด้อเพื่อสิได้ข้าวนะครับ นี่นะครับ โอ้เฮามัดมันสิเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนนี้มัดข้าวแล้วนะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับเฮาก็รอมาเก็บขึ้นไปนะครับ เก็บข้าวขึ้นไปเอาเม็ดมันนะครับ ทีนี้นะครับ นี่ครับทุ่งนานะครับ บรรยากาศท้องทุ่งบ้านนอกนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้ทางหน้านี่จะเป็นกองข้าวนะครับเฮาหาบแล้วเฮาก็เอามากองรวมกันแบบนี้นะครับไผเกิดทันเนี่ยครับ สมัยโบราณเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะครับ แต่แถวคุมื้อนี้ก็ยังมีคนเฮ็ดคือเก่านะครับ แบบนี้นะครับบ่ใช้รถนะครับ นี่ครับ กองข้าวนะครับ เอามากองไว้นะครับ รอทำการตีนะครับ เอาไม้มาตีมาพะนะครับ นี่นะครับ อุปกรณ์การตีข้าวนะครับ นี่ครับ นี่เอาเอาไม้ไผ่มาเจาะรูนะครับ หรือว่าไม้อย่างอื่นก็ได้ที่กลมๆนะครับ มาเจาะ ฝั่งหนึ่งสีสั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้เจาะยาวนะครับนี่ครับ เบิ่งความแตกต่างนะครับ เอามานี่ตีข้าวนะครับ เราก็ทำการตีเอาเม็ดมันนะครับ ครับผม นี่ครับ กองข้าวนะครับ ชาวนาความลำบากของชาวนานะครับ ในการทำนานะครับ แบบโบราณนะครับนี่ครับ บางคนก็ใช้รถนะครับบางคนก็เกี่ยวเอานะครับมันก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับ การทำนาลำบากเพื่อจะได้เข้ามาเม็ดนึงนะครับเฮาก็มาเบิ่งนะครับ บรรยากาศนะครับการทำนาแบบโบราณนะครับเดิมๆเลยนะครับ เดี๋ยวผมย่างไปไปหาข้าวซอยเขาก่อนนะครับ
ย่างนะพอย่างนะแต่ก็ย่างยังย่องเหรอ
อ่าเบื้องซ้ายวะเดี๋ยวนี้ ย่างคือผู้สาวย่างเนี่ยแม่ <laughs> นี่นี่เดี๋ยวเพิ่งก็หาขึ้นไปแล้วครับตอนนี้นะครับ <laughs> เพราะมันมีน้ำนะครับ ทางพุ่นเพิ่นก็กำลังเกี่ยวนะครับ สองคนนะครับกำลังเกี่ยวนะครับ เกี่ยวข้าว
บอกสามทีมาดึกหนองหาน
บางคนเพิ่นก็หิ้วเอานะครับ <laughs> เพิ่นขี้คร้านหาเพิ่นหิ้วเอาครับ ก็เที่ยวคนเอาอยู่นี่แหละครับจนมันเบิดเลยละครับ
เพราะว่ามันเสียเข้ามาแล้วนี่
ก็อย่าเอาเข้าตั้มหลายเอาเข้ามาทางใต้พี่ก้อนแม่มันมันเตะ
เตะเข้ามา เตะ เอามาเทียบเข้านะ
<laughs> เออเอาต่ำๆก็เสียบง่ายล่ะ เอาข้างละเท่าไหร่นี่ ข้างละสิบ <laughs> โอ้ยข้างละสิบถ้าเบิ่งเด้อคนสิเอวหัก <laughs> ก็ใส่ข้างนี้น้ำแหน่มันเมื่อยฮะ
เดี๋ยว เวข้างพวกก่อน
ผู้เอาเจ็ดข้างเดียวมันก็หนักเลยเนาะ สิพาตกน้ำมันเนี่ย
ห้ามันมีหมอน
เออ มีหมอนถ้าเจ็บแล้ว
ไกลเลยละ
ใกล้สิเบิดแล้วบ่ เพิ่นว่าสิเอาข้างละสิบนะครับถ้าเบิ่งนะครับเพิ่นสิเอาได้บ่ <laughs> สิไปถึงที่สิบ่ข้างละสิบ
นี่พาเอา
<laughs> ตกตกน้ำบ่ <laughs> หมดหมอนปีนอีก
ต้องยกใส่หมอน เป็นละ
ถ้าอยากได้เมียต้องมาหาข้าวให้เป็นนะครับถ้าอยากได้เมียบ้านนี้นะครับ <laughs> ผู้บ่าวเพิ่นก็มาหาซอยนะครับ ผู้สาวผู้ใดมักก็มา
พอแล้ว
เบิ่งไว้นะครับ <laughs> มาพิจารณาเพิ่นดุเด้อ <laughs>
นี่จะหมดดำนั่นแหละ
ต้นนะบ่
เออ
ไปเลยไหม
สู้
<laughs> ไป เอาข้างละสิบเข้าเบิดพอดี
โอ้เบาแค่บาท
<laughs> เบาขนาดวะ สุดท้ายได้เมียงามเขาอะ
ไปเขาใกล้สิฮอดในการจ่ายใส่บ่
ขึ้นไปก็ตีเลยแล้ววะเนี่ย อันนี้เพิ่นใส่รถนะครับตัวนี้ <laughs> ใส่รถเกี้ยวนะครับมันจะเป็นแบบนี้ ทางนี้คนเกี่ยวเอานะครับมือนะครับตัวนี้ สองระบบนะครับระบบดิจิตอล <laughs>
เบิ่งพัดกินไอ้มะพร้าวลงไม้น้อยไปไปไปว่าซั่น
อืม เออ อันนี้ตอนป่าเพิ่นนะครับเนี่ย
ไอ้ไม่อย่างนั้น
ตอนป่านะครับจักสิอิหยัง
ขี้กระตูบ่ ตู้เลย
แมงงองแงงกันหลายครับอยู่นี่ อืมลูกกระตู้ นี่ครับ
ไปเลย
สะพานโบราณนะครับ บ้านผมห้องขัวนะครับ <laughs> ขัวสะพาน ทางคุณเสื้อสีส้มเพิ่นยิงป่านะครับทางผู้ใส่แว่นดำยิงฮอดป่ากระเดือดครับรุ่นนะครับ <laughs> ป่ากระเดือดก็ยิงครับยิงฮอดกุ้งนะพอก้อยเด้อกุ้งฮะ
โอ้ยทำนี้นะเข้าทำนี้นะ
เอาข้าวปูตีเอาข้าวปูแล้วบ้านเนี่ย มันบ่ฮอดร้อยแล้วซ้ำนี่เสือ ลาเปิดงานตีข้าวแล้ว มาได้พี่น้องเอ้ยมาตีข้าวได้วะนี่ ตีข้าวแล้วครับบ้านนะ มามาทางเป๊ะมาตี อย่างเรียกไว ลุย นี่นะครับ ชีวิต ของชาวบ้านนะครับ มีหยังก็ซอยเดียวนะครับซอยกันเฮ็ดซอยกันทำมันก็แล้วไวนะครับ ของคนในชุมชนนะครับ การตีข้าวซอยเดียวนะครับ เราก็สามารถคัดเมล็ดได้นะครับ ตัวนี้นะครับเอาไปทำข้าวปลูกได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับทุกท่านนะครับ
ไว้พอสองซอกก่อน
ได้